Tarp ขนาด สามจุดเก้า คูณ สองจุดสี่ เมตร ที่น้ำหนักเพียง สองร้อยเจ็ดสิบห้ากรัม ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนครับ นี่คือ Nordisk Voss เจ็ด Lightweight สามารถจะกางได้หลายรูปแบบมาก เดี๋ยวลองมาดูกันครับ แพ็คเล็กแค่นี้ เพราะว่าวัสดุมันเป็นซิลิโคนไนซ์ไนลอน สิบ ดี บางมาก แต่ว่าทนแรงดึงได้ดีมาก ไม่ต้องกลัวมันจะเหนียวลอกล่อนนะครับ ใช้งานไปนะครับ หลายสิบปีก็ไม่เสีย เดี๋ยวลองมากางกันดู วิธีกางที่ง่ายที่สุดนะครับ เบสิกที่สุดก็คือกางเป็น tarp ที่ยาว สามเมตรเก้าสิบ เซน กว้าง สองเมตรสี่สิบ เซน กว้างเหลือเฟือมาก มันจะมีจั่วหน้าหลังนะครับ ทำให้เราสามารถจะเข้าไปหลบฝนในนี้ กางเต็นท์ อย่างเช่น True Hiker หรือ Trom Mesh Cabin ในนี้ได้สบายๆ เสาเนี่ย อันนี้ผมก็ใช้ไม้เท้าเดินป่า หรือว่าใช้ไม้อะไรก็ได้ครับ ตรงกลางเนี่ยมีจุดยึดที่สำหรับจะเสียบเสา ตรงมุมจั่วนะครับ จะมีจุดเสียบ อาจจะเป็นไม้เท้า หรือว่าไม้กิ่งไม้อะไรก็ได้ เสียบเข้าไปแล้วก็รัดนะครับ แล้วก็ปักเป็นเสาได้ นี่ครับ ผมคิดว่ามันเป็นคู่ที่สมกันมากเลยก็คือเราใช้ Voss เจ็ด แล้วตัวนี้ครับ เป็น เอ็ม เอส อาร์ True Hiker Mesh House หนึ่ง นะครับ สองอันเนี่ยถ้ารวมน้ำหนักกันแล้วได้ ห้าร้อยห้าสิบห้ากรัม ผมว่ามันเบาที่สุด แล้วก็เป็นอุปกรณ์ที่นอนสบาย นอนได้จริง เราสามารถจะกาง tarp นั่งทำกับข้าวก่อน จะนอนแล้วก็ค่อยกางมุ้งข้างใน ถ้าฝนตกหนักเราสามารถจะปรับให้ tarp เตี้ยลงมา ปิดถึงชายคาถึงข้างล่าง เดี๋ยวลองทำให้ดูครับ แล้วแต่สภาพอากาศนะครับ ถ้าฝนตกหนักเราก็สามารถจะ tarp เนี่ยต่ำลงมา ปิดข้างๆ ไม่ให้ฝนสาด ทั้งจั่วเนี่ยสามารถจะรวบจั่วเข้าไปอย่างนี้ เห็นไหมครับ ใช้ carabiner เล็กๆเกี่ยวไว้ มันก็จะปิดไม่ให้ฝนสาดทางด้านหัวท้ายได้ ถ้าฝนตกหนักจริงๆ เราต่ำลงมาชิดพื้นเลย คราวนี้กันฝนสนิทอยู่ข้างในได้สบายเลยครับ ถ้าฝนตกพรำๆอย่างตอนนี้ หรือว่าแดดส่องเราต้องการชายคาบัง เราก็หาเสามาข้างหน้าอาจจะเป็นกิ่งไม้อะไรก็ได้นะครับ มาค้ำข้างหน้าสูงๆ เปิดขึ้นเป็นเพิงหมาแหงน มันก็จะมีมุมซ้ายขวาด้วย ถ้าฝนตกลมมาทางด้านหลัง เราก็เอาชายคาลงไปต่ำ เปิดด้านหน้านี่ รับลมเย็นสบาย เป็นการเชื้อเชิญธรรมชาติเข้ามาในเต็นท์เรา อยู่สบายมากเลยครับ Tarp Voss เจ็ด เป็น tarp ทรงหกเหลี่ยมนะครับ แต่ว่ามีจุดยึดมาให้มากมาย นอกจาก หก จุดรอบแล้วเนี่ย ก็ยังมีตรงชายคาสองข้าง มีตรงจุดจั่วเนี่ย อีกด้วย ตรงกลางอีกนะครับ ถึงทำให้มีจุดยึดทั้งหมดถึง สิบสี่ จุดด้วยกัน ซึ่งก็ สามารถจะ ทำให้คุณกาง tarp นี้ได้หลากหลายรูปแบบแล้วแต่จินตนาการเลยนะครับ แล้วแต่สถานการณ์ที่เราเจอเลย เดี๋ยวเราจะลองกางกันอีก สองสาม แบบครับ เชือกที่ให้มาทั้ง หก เส้นเนี่ยก็มี carabiner มาทำให้เราสามารถจะย้ายไปเกี่ยวจุดยึดตรงไหนก็ได้ครับ ด้วยความยาว สามจุดเก้า เมตรเนี่ยนะครับ กว้าง สองจุดสี่ เมตร เราสามารถจะทำเป็น tarp สำหรับผูกเปลได้ดีมากนี่ที่เห็นนะครับ มันจะมีชายคาที่ยื่นออกมา บังฝนไม่ให้สาด ซึ่งเราสามารถจะกางได้หลายรูปแบบครับ เราจะกางแบบนี้ ขึงปลายจั่วออกมา หรือว่าถ้าฝนสาดมากๆนะครับ เราก็ปลด จั่วออกมา เอาชายคามาคาราบิน carabiner เกี่ยวนะครับ แล้วก็ปล่อยไว้อย่างนี้ คลุมฝนก็ไม่เปียกแล้ว หรือจะขึงเชือกลงไปอีกนิดนึงก็สวยงามเลยครับ ลองดูนะครับ พอกางเป็น tarp แล้วมัน สบาย น่านอนในเปลแค่ไหน
ก็สำหรับการนอนเปลนะคะ ถ้าได้ tarp ตัวนี้มาช่วยเสริมก็คือเราจะรู้สึกแบบปลอดภัยมากยิ่งขึ้น แล้วก็ที่สำคัญนอนหลับสบายแน่นอนค่ะ
Voss เจ็ดเนี่ยสามารถจะกางได้หลากหลายรูปแบบมากครับ จะกางเป็น tarp กันฝน ใกล้พื้น ผูกกับต้นไม้ กางกับเต็นท์ ขนาดเล็กอย่างที่ผมใช้ก็คือ เอ็ม เอส อาร์ True Hiker Mesh House หนึ่งเนี่ย work มาก เบามาก สองอันรวมกันน้ำหนักแค่ ห้าร้อยห้าสิบห้า กรัม ประกอบเข้ากับไม้เท้าเดินป่า เราก็ได้เต็นท์ที่สบายมาก หรือจะผูกกับเปล ก็สามารถจะกางได้หลากหลายรูปแบบ เปิดรับลมหรือจะปิดกันฝนสนิทอย่างนี้ก็ได้ครับ Voss เจ็ด Multi-Tarp มีติดไว้สักตัวหนึ่งไปได้ทุกที่ครับ